อ่าวันนี้มาพบกับผมนะครับ Not สี่หนึ่งหนึ่ง ในเกม Princess Connect Re: Dive นะครับ แล้วก็อันนี้เราจะมากดกาชากันดู มาสุ่มกัน พอดีวันนี้มีตัวใหม่นะครับ ก็คือจิกะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะชิมลางด้วยการกด กดตัวฟรีไปก่อนนะครับ อ่า ไป ตัวฟรีสามอันต้องมานะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรครับ ชิวๆ ตัวฟรีไปก่อน ในตู้พิกอัพเนี่ย มันเปอร์เซ็นต์การ rate การ drop เนี่ย มันก็จะมากกว่าตู้อื่นเนาะ สามอันครับ กดตัว กดตัวฟรีทิ้งไปก่อนครับ มีความเชื่อนะครับว่าการกด กดตัวฟรีทิ้งไปก่อนเนี่ย เป็นการกดโชคร้ายๆให้ผ่านออกไปก่อนนะครับ ในการแก้ไขในการที่แบบคุณที่จะเกลือบ่อยๆครับ ก็สามารถแก้ไขได้ ด้วยการกดตัวฟรีไปก่อน อ่า เรามีสามครั้งนะครับ โชคร้ายของเราได้ออกไปแล้วสามครั้งนะครับ อ่า ก็ไม่ร้ายเท่าไหร่นะ ตัวฟรีก็ยังได้มิฟุยุมานะครับ โอเค เริ่มกันแล้วนะครับ มันมีทริคตรงนี้ก็คือว่าเขาบอกว่า <laughs> กดตรงนี้ได้วันละครั้งนะครับ ไอ้ห้าสิบบาทแบบเติมเนี่ย เราก็จะลองกดดูนะ เพื่อปัดเป่าโชคร้ายออกไปนะครับ อีกหนึ่งครั้ง โอเค มา เริ่มกันเลย อันนี้เราเอาจริงแล้วนะครับ น้องจิกา ผมจะกดสุ่มที่หน้าน้องจิกะนะครับ เพื่อเรียกพลังให้น้องจิกะออกมาก่อน อืม อ้าว ไป ไม่มาครับ รอบแรก โอเค ยังไม่ได้นะครับ ได้ ได้น้องจิกะนะครับ แต่เป็นได้แบบ แบบเวอร์ชันธรรมดาเนาะ แปลว่า แปลว่าไอ้การที่กด กดหน้าน้องจิกะเมื่อกี้เนี่ยมีผลมาก งั้นคราวนี้เราจะกดให้นานขึ้นนะครับ อืม น้องจิกะ โอเค ไป ยังไม่ได้นะครับ ตอนนี้เริ่มแบบ เอ๊ะ ยังไง หรือว่าช่วงเวลานี้จะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดี ในการกดกาชาเท่าไหร่ นะครับ เนื่องจากน้องจิกะไม่สามารถนำโชคให้ผมได้เนี่ย ตอนนี้ผมก็ต้องออกมาหาน้องแคล น้องแคล ช่วยพี่หน่อยนะ พี่อยากได้น้องจิกะมากเลย เดี๋ยวแคลจะเรียกจิกะมาให้เรานะครับ โดยการที่เรากดรัวๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นทริคของส่วนตัวของผมเองนะครับ ใครจะลอกเลียนแบบก็ได้ไม่เป็นไร เอาไป ยังไม่มา เอ่อ ยังไม่มา ต้องบอกว่ายังไม่มานะครับ งั้นเราต้องหาคนช่วยตัวใหม่ อ่าโคโกโร่
私は自然とあるな主様せはあるなあるせは主なあるせは主さなあるせはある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 な主様せはあるなあるせはあるなせはある何かあるせはあるな主せはあるなあるせはあるな主せはあるなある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 精霊たち。
น้องโคโกโร่นะครับ จะช่วยเราให้ให้ได้ให้ได้น้องจิกะมาในครอบครองแน่นอนครับทำให้เราได้รู้จักกันครับ ปึ๊บ อันนี้เป็นสูตรผมเลยนะ คือเวลาที่เรากดไม่ได้เนี่ยให้เรา ให้เรามากดที่น้องนะครับเพื่อเรียก ตัวในตู้ออกมานะครับแล้วเราก็มากดที่น้องจิกะซ้ำอีกหนึ่งที โอเค ผมจะ กดละ ยังไม่มานะครับ
素敵な仲間が増えますよ。
เดี๋ยวเรามาเช็คยอดกันหน่อยดีกว่า ว่าเป็นยังไงมั่ง ตอนนี้นะ ผ่านไป สี่สิบสี่ ละ แต่สุดท้ายน้องจิกะจะออกมาแน่ๆนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้น ผมว่าผม ผมเปิดตรงนี้ไปก่อนดีกว่า นะ มัน มันเกะกะลูกตา <laughs> โอเค อ่า คิดว่าโชคมากับเราแล้วนะ ไป ยังครับ ยังไม่ได้ อืม จะต้องเหนื่อยกันหน่อยครับ วันนี้ คิดว่า
主様この子
ชิโอริจะช่วยได้นะครับ ใช่ไหมน้องชื่อชิโอริใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด ใช่ น้องชื่อชิโอรินะครับ ตอนนี้ผมต้องให้น้องชิโอริช่วยละ ทีนี้น้องชิโอรินี่เป็นน้องรักของผมเลยนะครับ นี่ผมนี่อวยน้องชิโอริสุดๆนะครับ ถ้า ถ้ามีตัวไหนมาก็ต้องเปิดน้องแน่นอน ในเวอร์ชั่น Japan ผมจะมี ในเวอร์ชัน Japan เนี่ย ผมจะมีนี่ด้วยนะครับ มีน้องที่เป็นเวอร์ชัน สาวน้อยเวทมนต์ด้วย
疲れていませんか？
อืม มาต่อ อ้าว โหลดครับ โหลดครับ
素敵な仲間が増えますよ。
หรือว่าน้องจิโอริจะนำโชคไหมผม เอาแล้ว เอ้ย อ้าว อะไรวะเนี่ย ผมมีสองดาวที่ยังไม่ได้ ไม่ได้อยู่เหรอ เดี๋ยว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  ผมมีสองดาวที่ยังไม่ได้เหรอ
最高最強の
นานากะโอ้
魔法少女ナナカ参上。電脳の閃光で敵を撃つ。
ย เออโห
気
ใจเต้นแรงกันเลยทีเดียว แต่ผมว่าโชคมาแล้วนะ โชคเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวขอขอ ขอพักหัวใจหน่อยเมื่อกี้ เมื่อกี้ลุ้นไปแล้วนะครับ อือหือ งงไปเลยครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ ขอพรจากน้องจิกะอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ ไป โหลดอีกแล้วครับ โอ้โห อ้าว ไม่มีแสง
素敵な仲間が増えますよ。
นี่ผมยังมีสองดาวที่ไม่ได้อีกเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว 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 มาครับ อ้า
メリークリスマス。
ปาดโช
未来へつなぐ歌を奏でます。
โอ้โห ต้องบอกว่าดีใจจริงๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีสามดาวอีกตัวหนึ่งเรามาดูกัน ได้ซ้ำถึงสองรอบ โอ้โห โอ้โห ผมต้องใช้คำนี้นะครับ โอ้โห ใช้ไป เจ็ดสิบสี่นะครับ ถือว่ามีดวงอยู่มากนะครับ โอ้โห เสร็จโจรกันไปนะครับ นี่ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ถ้าใครเห็นว่าทริคในการกด ตู้กาชาของผม พอใช้ได้ก็เอาไปใช้กันได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ โดยการขอพรจากน้องๆที่เรา อวยนะครับ ก็จะทำให้โอกาสที่จะได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวของผมเองนะครับ แล้วเจอกันครับ